Deadpool เนี่ยเข้ามา สอง ยูนิฟอร์มนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวยูนิฟอร์มนี้ก่อน ซึ่ง สอง ยูนิฟอร์มนี้เนี่ยมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับ ระหว่าง Deadpool กับ Handsome Pool Handsome Pool เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นสาย พี วี อี ส่วน Deadpool เนี่ยจะเป็นสาย พี วี พี นะครับ โดยที่เอ่อ Deadpool ปกติเนี่ยเขาจะมีสกิล Counter Attack อยู่ที่สกิลสอง แล้วก็ Leadership ของเขาเนี่ยจะมีลบ debuff ให้กับตัวเองนะครับ ให้กับแค่ตัวเองเท่านั้นนะ ถ้าเกิดเราจะเอาไปเล่นใน Timeline Battle เนี่ย ก็เอา Deadpool Lead ไม่ได้ ยกเว้นว่าเราจะได้ Deadpool Lead แล้วก็ใส่ Support สองตัว ส่วน Handsome Pool นะครับ จะเป็น Lead แล้วก็มีเพิ่ม damage ต่อ Boss Type ให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากจะเอา Deadpool ไปเล่นใน พี วี อี ก็ต้องเป็นชุดถอดหน้ากาก แต่ถ้าเกิดเราอยากเอา Deadpool ไปเล่นใน พี วี พี ก็ต้องเป็นชุดใส่หน้ากาก ซึ่งเอาจริงๆ สองชุดนี้เนี่ย ตอนแบบ tier สามเลเวลเจ็ดสิบ มันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นหรอก หมายถึงว่าใน พี วี อี นะ ในการลงบอสนะ แต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆ เราขึ้น tier สี่ ขึ้นเป็น tier สามเลเวลแปดสิบ หรือว่าเอาไปลงคอนเทนต์ที่มันแบบยากขึ้นเรื่อยๆ บอสสูงขึ้นเรื่อยๆ อะไรเงี้ย หรือแบบดอบังมู เราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า รู้สึกว่าชุด ที่เป็นชุด Handsome Pool เนี่ยมันดีกว่าชุดนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทั้งที่ buff มันเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย ต่างกันแค่ตรงแบบ แอนิเมชัน leadership อะไรเงี้ย เพราะแบบ สกิลแอนิเมชันมันก็แบบมีแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่า buff ที่เป็นแบบเลข damage อะไรเงี้ย มันก็ควรจะเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย นึกออกไหม แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเอายูนิฟอร์มนี้ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีการปรับ artifact มาแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อน artifact Deadpool เป็น artifact ที่กากมากๆ แบบหนึ่งใน artifact ที่กากที่สุดในเกมเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยปรับมาให้เป็น artifact แบบเดียวกันกับของ Wolverine Madelyne Ghost Rider แล้วก็คือเป็น artifact อมตะที่แบบจะไม่เลือดลดไปต่ำกว่าหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งบอกเลยว่าดีมากแบบเป็นสาย พี วี พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Custom Gear เป็นเกียร์ Brilliant Conquest ซึ่งผมคิดว่ามันสามารถใส่แบบ Mighty อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ชิวๆนะครับ หรือแบบ โลภก็จะใส่ได้ ผมอยากลอง test เกียร์โลภหลอมอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าเกิดแบบอยากดูก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าอยากดูเกียร์ไหนอะไรเงี้ย ตอน test พี วี อี อยากดูเกียร์ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้แล้วกัน เดี๋ยวคลิป พี วี อี จะลงให้คลิปหน้านะครับ หรือแบบ coming soon อะไรเงี้ย รอ แล้วก็ ผมมีคอลเลกชันนะครับ เลเวลตัน เพราะงั้นเนี่ย สิ่งที่คุณจะเห็นหรือว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า อุ้ย Deadpool มันเก่งจัง ก็ให้รู้ด้วยว่า คอลเลกชันมีผลเกี่ยวกับ performance ของนางที่จะได้เห็นในคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากลองเอา Deadpool ไปเล่นใน Timeline Battle มาเป็น สิบ สิบ ตาเนี่ย ค่อนข้างประทับใจมากๆนะ รู้สึกว่าตัวละครมันเป็นตัวละครที่แบบ เก่งอ่ะ มันชนได้กับทุกตัวละครจริง ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีตัวละครไหนที่มันชนะทางหรือว่าแพ้ทางเป็นพิเศษ อดัมมันชนะเป็นพิเศษอยู่แล้ว เพราะว่ามันชนะทางสายนะครับ แต่ว่าแบบ ตัวอย่าง วูล์ฟเวอรีนอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ดูแพ้ขนาดนั้น คือ มันชนกับวูล์ฟเวอรีนได้แบบดูสูสีมาก คือไม่ได้มีความแบบแพ้ทางสายชนะทางสายกันอยู่เลยอ่ะ อืม คือเหมือนเอาสายสากลมาตีกันอ่ะ แล้วก็เซนทรีเซนทรีเดดพูลสามารถชนกับเซนทรีได้แบบ สบายๆมาก คือ เดดพูลเนี่ยหลักๆเลยคือ skill counter attack หรือว่า skill หลัก ปัจจัยหลักของมันคือ skill สองเพราะ skill สองคือเป็น skill ที่ ส่วนใหญ่เอาไว้ปิดชีวิตศัตรู เป็น skill แบบ counter attack อะไรเงี้ย damage แรง ส่วน skill อื่นเนี่ยพูดตามตรงมันเหมือนมันเอาไว้ หลบ damage หรือว่าเอาเหมือนแบบ ไว้ยื้อ fight เฉยๆอะ่ะ คือ skill อื่นแทบจะไม่สามารถทำ damage ใส่ ชาวบ้านเขาได้เลย ส่วนมากจะเป็นแค่ skill สองที่แบบ มี damage จะสามารถฆ่าเขาได้ skill อื่นมันได้เล่นนะ แบบ skill ห้า skill สี่อะไรเงี้ยมันได้ใช้นะ แต่แบบ มันมันแทบจะตีใครเขาไม่โดนเลยอะ หลักๆเลยรู้สึกว่าจะเป็นแค่ skill สอง ก็ส่วนใหญ่ที่แบบได้ทำ damage แบบได้ใช้ทำ damage อะไรเงี้ย เพราะว่า ลองดูดิ skill ห้าเนี่ย มันได้ออกด้วยมันมันแบบมันได้ใช้บ่อยมากคือเดดพูลก็แบบกด skill ห้าบ่อยมากหรือแบบ skill สี่อย่างเงี้ย มันใช้บ่อยนะ แต่มัน damage มันดูไม่ค่อยออกเลยอะคือน้อยมากที่จะเห็นเดดพูลฆ่าศัตรู หมายถึงแบบเป็น skill ที่แบบปิดชีวิตศัตรูได้โดยที่ไม่ได้ใช้ skill สองอะแบบโดยที่ใช้ skill อื่นอะแบบ skill ห้า skill สี่ skill หกอะไรเงี้ย น้อยมาก ส่วนมากมันจะใช้ skill สองเป็นหลักส่วนใหญ่ คือ skill สอง cooldown มันแป๊บเดียวแล้วแหละ มัน spam skill อื่น ทิ้งไว้อย่างเงี้ยไหมแบบ skill ห้าอะไรเงี้ยแป๊บเดียวมันก็กลับมาใช้ skill สองแล้วแหละซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นเหมือนข้อดีนะ เหมือนเหมือนเหมือนแบบอดัม spam skill สองรัวๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบเซนทรี spam skill สองรัวๆก็ อาจจะ ทรงนั้นหรือเปล่า ส่วนในเรื่องของ เอ ไอ rotation bot มันวน skill ได้ดีนะ bot มันจะ prioritize skill สอง ห้า แล้วก็ สี่ ก่อน สาม กับ หนึ่ง นี่มันจะไม่ค่อยได้กดเลย หนึ่ง มันจะกดแค่แบบ ถ้าเกิดเราเอา Deadpool lead แล้วก็ มันเปิดมายังไม่มี skill อะไรเลย มันก็จะใช้ skill หนึ่ง แต่ว่าหลักๆคือมันจะเน้นนั่นแหละสอง ห้า สี่ แล้วก็ ulti skill เขาเรียกนะ skill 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 tier สามอ่ะ อืม นั่นแหละครับ ผมว่า Deadpool หลักๆ คือมันจะเน้นแบบ spam skill สอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมันเน้น spam skill สองเนี่ย มันต้องมี artifact ที่ดาวเยอะ เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราดาวน้อยเนี่ย เราจะไม่สามารถเหมือนแบบ ยื้อชีวิตตัวเองได้นานมากพอที่เราที่เราที่เราจะสามารถแบบ ยื้อชีวิตให้ตัวเองใช้ skill สองได้ หลายรอบมากที่สุดที่เราจะสามารถทำได้นี่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า Deadpool เนี่ยมันก็เหมือนกับตัวละครที่มี artifact ประเภทนี้ทุกตัวแหละ หมายความว่าอะไร หมายความว่า นางควรจะมี artifact ที่ดาวสูงสุดเท่าที่เราจะสามารถหาได้ หมายความว่าถ้าเกิดยิ่งดาวต่ำเนี่ย เราก็จะยิ่ง มันก็ยิ่งกากนั่นแหละ หมายความว่าถ้าเกิดเรามีแบบสามดาวอะไรเงี้ย แล้วก็จะแบบ ไปหาปั้นตัวอื่นมาใช้ดีกว่าไหม หรือถ้าเกิดเรามีสี่ดาวเนี่ย แล้วแบบเรามี Sentry ยังไม่ได้ทำก็ไม่ทำ Sentry ดีกว่าอะไรเงี้ย ผมคิดว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นให้มันให้มันรุ่งจริงๆนะ หรืออยากแบบ อยากแบบ ดัน Deadpool ไปสาย พี วี พี จริงๆนะ ควรจะเป็นแบบ ห้าถึงหก ดาวขึ้นไปอะไรเงี้ย แล้วก็เกียร์ ซี ดี พี ผมใส่เป็นเกียร์ Conquest Brilliant ก็รู้สึกว่า เอามายืนได้ดีในระดับหนึ่ง คือมัน มันรับตีนได้ดีมากๆเลยนะ แบบดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมาก คือแบบ skill ห้า Wolverine อะไรเงี้ย skill สอง Sentry คือแบบยืนรับแบบสบายๆเลย อดัมอะไรเงี้ย skill สี่ต่อยแบบห้าหกหมัดก็แบบ ไม่สกสถานเลยนะครับ อืม แต่บางที damage มันจะไม่สุด หมายความว่าอะไร หมายความว่าบางทีแบบ skill สองอะไรเงี้ย ยิงปืนปุ๊บสไลด์ฟันไม่ตาย แล้วเราต้องเหมือนแบบ skill สองอีกรอบหนึ่งอะหรือแบบอาจจะโดนมันสวน ผมเลยคิดว่าอีก option หนึ่งที่สามารถใช้ได้คือเกียร์โลบ Brilliant หรือว่าเกียร์โลบหลอม Mighty ก็ได้แหละ แต่ว่า Brilliant มันจะ แรงกว่าแล้วก็แน่นอนกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Mighty ก็ได้เหมือนกัน แต่มันจะบางมาก คือมันจะมันจะไม่อึด มันจะไม่สามารถแบบ รับตีนได้เท่านี้ แต่มันก็จะเล่น เล่นเป็นเหมือนแบบ glass cannon นะก็คือจะแบบบางมากๆ แต่ว่ามันจะเน้นแรงไปเลยคือแบบ อันนั้นคือ skill สองทีเดียวแทบจะการันตีเลยมั้งว่าจะตายแน่นอน แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมลองใส่เป็นเกียร์ Conquest Brilliant เพราะคิดว่ามันน่าจะสมดุลมากที่สุด ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกียร์ที่เหมาะที่สุดสำหรับ Wolverine แล้ว ไม่ใช่ Wolverine เดียวเลยนะ Deadpool นะครับ เพราะว่าเห็นหลายคนที่แบบอยู่ระดับต้นๆ หรือว่าเป็นสาย พี วี พี เนี่ยก็ใส่เป็นเกียร์ Conquest Brilliant กัน ซึ่งผมคิดว่านั่นแหละ น่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับ Wolverine นะครับ Wolverine นี่แหละ Deadpool ดิ Deadpool นะครับ Deadpool ประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดถามถึงเรื่อง meta ผมคิดว่ายังไงมันก็เป็น meta นะครับ คือจะโผล่มาให้เห็นแน่นอนในแบบพวก Other Battle เอ ซี อะไรเงี้ย ใน Timeline Battle เนี่ย ผมไม่แน่ใจคือมันต้องรอให้แบบพวก Sentry อะไรเงี้ย หรือว่า Silver Surfer โดนแบน มันก็คงจะโผล่มา เพราะว่า พูดตามตรงว่ามันเก่ง มันเก่งมาก แต่ถ้าเกิดถามในเรื่องของความน่าปั้นเนี่ย มันน่าปั้นเท่า Sentry ไหม ก็คงไม่ แล้วอย่างหนึ่งคือตัวละครมัน demand ค่อนข้างเยอะ เราต้อง ทำ quest epic ให้เสร็จ artifact ก็ต้องมีแล้วแบบต้องมีแบบห้าหกดาวด้วยสี่ดาวก็อาจจะยังน้อยไปสามดาวก็โอ้โหเล่นไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วของก็ต้องแน่นเกียร์ก็ต้องมีแบบ Brilliant อะไรเงี้ย Mighty ก็จะสู้เขาไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยนึกออกไหม demand มันเยอะนะครับของที่ใช้มันก็ต้องเยอะแลกกับ ตัว พี วี พี สักตัวหนึ่ง แต่ก็นั่นแหละ ตัวมันเก่งขึ้นเยอะนะครับ คือเป็น meta แน่นอนนะ ตอนนี้นะเป็น meta แน่นอน คือถ้าเกิดใครต้องการหาตัว PVP แล้วมี artifact เนี่ย ก็ขึ้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าต้องการปั้นตัว PVP ตัวแรกแบบตัวแรกเลยอะหรือว่าต้องการหาตัว PVP ตัวหนึ่งมาแบบมาแบก ไอ ดี เรา ผมคิดว่า Deadpool อาจจะยังไม่ใช่ อาจจะยังไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด อาจจะไปทำ Sentry อะไรเงี้ยคุ้มกว่า แต่ถ้าเกิดคุณแค่ต้องการปั้นตัว PVP ที่ชอบหรือว่าคุณชอบ Deadpool แล้วมี Artifact หรือว่าคุณแค่ต้องการหาตัว PVP มาแบบมาเสริมทัพหรือมาประดับ ไอ ดี คุณแบบคุณเล่น PVP อยู่แล้ว มีตัว PVP อยู่แล้ว เราต้องการหาตัวเพิ่มแล้วมี Artifact Deadpool พอดีเนี่ยก็เอามาใช้ได้เลย คุณจะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเห็นปะมันชนกับ Wolverine ได้แบบสบายๆเลยนะครับแบบไม่ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะแบบแพ้ทางสายทางทางสายไหม ต่อมาใน Other Battle นะครับผมลองเอามาเล่นแล้วยังยังได้ข้อสรุปแบบไม่ได้ขนาดนั้นนะ เพราะว่ารู้สึกว่าใน Other Battle เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบมันตะลุมบอนกันอะมันมัน fight กันนัวเกินนะครับ แล้วซีซั่นหลังๆอะเวลาตัวเก่งๆ มันโดนแบนไปหมดแล้วอะมันก็จะแบบคนเขาก็จะหันกันมาเล่น Rachel Summers กันนะครับ แล้วพอเวลามี Rachel Summers อยู่ในทีมเนี่ย factor ทุกอย่างมันก็จะถูกตัดออกไปแล้ว factor เดียวที่จะใช้วัดผลแพ้ชนะก็คือ Rachel Summers ใครตายทีหลังก็คือจะชนะแค่นั้นเลย มันเลยแบบดูไม่ค่อยได้วัดศักยภาพของ Deadpool มากเท่าไหร่ เพราะอย่างอันเนี้ย Rachel ผมตายทีหลังเขาก็คือผมชนะเลย มันเลยดูแบบ มึงสุดท้ายตีกันมาตั้งนานก็วัดกันที่ Rachel ใครตายก่อนแค่นั้นเองนึกออกไหมมันเลยดูแบบ เอาวะ มันก็คงได้ใช้แหละ มันก็คงได้ โอ้โห มี artifact อมตะต้องห้าหกวินึกออกไหมมันก็ต้องมันก็ต้องได้ใช้แหละ ก็ต้องก็ต้องเก่งบ้าง ก็ต้องมีแบบ มีโหมดให้ลงบ้างอ่ะนึกออกไหมอืม ใน Other Battle หลังๆแม่งแบบ debuff ยี่สิบกว่าตัวอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่ามี Deadpool ก็คือเหมือนมีตัวสล็อตให้เลือกเพิ่มมาอีกสักตัวหนึ่งอะคือถ้าเกิดใครที่เป็นสายแบบไต่ Other Battle อยู่แล้วอะไรเงี้ย หรือว่ากำลังหาตัวสายสีเขียวเก่งๆ มาเล่นใน PVP ซึ่งสายสีเขียวเก่งๆเนี่ย ล่าสุดก็มีใครอะ Quicksilver ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นปะ Black Swan ก็ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแถมยังเป็นแค่แบบ tier สามอะไรเงี้ย ผมว่า Deadpool เนี่ย เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ดีมาก แล้วครั้งแรกที่ช่องเราเอาคลิปจาก เอ ซี ผมไปเล่นมา แล้วก็ลองเอามาให้ลงให้ดูว่า เออ ใน เอ ซี เนี่ย Sentry ก็ยังโดน Deadpool ตบได้ง่ายๆเลย อันนี้ผมใส่มันเป็นสอง support แหละ แต่ว่าฝั่งนู้นเขาก็มี support เหมือนกัน ก็เลยคิดว่า แฟร์ๆแหละมั้ง ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะที่แบบเอา Sentry ลงได้ง่ายขนาดนี้ดูจะเป็นตัวที่แบบแก้ทาง Sentry ได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลย